เอ็น เอฟ แอล Game Day ครับ วันนี้อยู่กับผมยานินชลายนนาวินเช่นเคย
Why you work so hard?
หลังจากผ่านเกมฤดูกาลปกติ
Why you do it?
สิบเจ็ด เกมผ่านเพลย์ออฟในรอบ Wild Card Divisional แล้วก็เกมชิงแชมป์สาย ที่สุดแล้วเรามาถึง SUPERBOWL จนได้ครับ SUPERBOWL ครั้งที่ ห้าสิบหก ที่โซฟายสเตเดียม ลอสแองเจลิสแรมส์ครับ ทีมวางอันดับ สี่ ของสาย เอ็น เอฟ ซี ครับ แชมป์ เอ็น เอฟ ซี ตะวันตก ได้เล่นในโซฟายสเตเดียมของตัวเองนะครับ พบกับซินซินนาติเบงกอลส์ทีมวางอันดับ สี่ ของสาย เอ เอฟ ซี แชมป์ เอ เอฟ ซี เหนือ แชมป์ เอ เอฟ ซี
Hey, man, I love looking at y'all's faces.
เบงกอลส์พวกเขายังไม่เคยได้แชมป์ SUPERBOWL เลย
We a family, and as this game goes, we're gonna get closer and closer in this circle, man.
ขณะ ที่ แรม ส์น่ะ ได้แชมป์ครั้งก่อนหน้านี้ก็อยู่ที่เซนต์หลุยส์นะครับ
Perception versus reality, right?
ตอนนี้มา อยู่ที่ลอสแองเจลิสแล้ว
We know what you're all about. Go put on a show for us today.
ก็จะมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับ เป็น ทีมที่สอง
Make every rep like it's your last, bro.
ต่อจากแทมปาเบย์บัคคาเนียร์ที่จะ
And when we play our best, they don't got
คว้า แชมป์ SUPERBOWL ได้ในสนามเหย้าของตัวเอง
I get a zit right in the middle of my lip. Day of the Super Bowl. Unbelievable.
โจเบอร์โร ควอเตอร์แบ็กของซินซินนาติเบงกอลส์
I'm twenty-five years old. I'm tired of this.
เยือกเย็นเหลือเกินครับ พาทีมมาถึงจุดนี้ได้ขณะที่แมทธิวสแตฟฟอร์ด
Great.
ควอเตอร์แบ็กของแรมส์เทรดมาจากดีทรอยต์ไลออนส์ปีแรกพาทีม
Let's earn it today.
เข้าสู่ SUPERBOWL ได้เลย อารอนโดนัลด์เจ้าของผู้เล่นทีมรับยอดเยี่ยมหลายสมัยครับ
Enjoy every moment of this.
แต่ยังไม่มีแหวน SUPERBOWL คูเปอร์ครับ
Let's do it, huh? Yes, sir.
สุดยอดปีกเจ้าของรางวัล Triple Crown รับบอลเยอะที่สุดในหนึ่งฤดูกาลหลายจากการรับบอลเยอะที่สุดในหนึ่งฤดูกาลแล้วก็ทัชดาวน์เยอะที่สุดในหนึ่ง ฤดูกาล
What is he doing out there? He's gonna, he's on kickoff return. They signed him.
ก่อนเกมครับดเวนจอห์นสันหรือเดอะร็อกนะครับ มา
All right, it's time now. Let's go. It's time. Let's
พูดก่อนเกมเป็นไฮไลท์ก่อนที่จะคิกออฟ
go.
โจเบอร์โรถาม เอ๊ะเดอะร็อกมาทำอะไร หรือว่า
Turn it on now.
ทางแรมเนี่ยไปเซ็นมาเพื่อที่จะมาวิ่งย้อนคิกออฟ
Let's get it going.
All right, Matthew, trust what you see right here, buddy.
One play at a time, boys. One play at a time.
แมทธิวสแตฟฟอร์ดลง มา
Defense wins championships.
นำทีมก่อนนะครับในช่วงแรก
It's a cliche as old as football. In Super Bowl fifty-six, the Bengals defense came out roaring.
A run-heavy game plan so far from Sean McVay.
วิ่งไม่ออกเลยนะครับสำหรับแรมส์ ใน drive แรก
Defensively, they slammed the door and rejected.
ทีมรับของเบงกอลส์เริ่มต้นเกมได้อย่างดุดัน
Under pressure, hit by Hendrickson and sacked
แล้วก็เทรเฮนริกสันครับ
twenty-nine yard line.
ไป sack แมทธิวสแตฟฟอร์ดนะครับ จนกระทั่งทางแรมส์บุกไม่ขึ้น
Keep learning from it.
ต้อง punt ตั้งแต่ drive แรกเลย
We're in good shape, man. Just gotta get that first series out of the way, and now we're playing ball.
Burrow needs it young.
เป็นคิวของ โจเบอร์โรบ้าง
A run inside the Rams stuff it. They stuff it on third and one.
ทีมรับ ของแรมส์ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนกันครับ ตั้งแต่แรกเลย
Wants to throw for it. It's tipped. It's a fourth down stop for the Rams.
Yes!
เสี่ยงเล่น down ที่ สี่ นะครับ แล้วแรมหยุดเอาไว้ได้ทำให้เป็น turnover on down แรมส์ได้บอลกลับมาบุกที่เส้น ห้าสิบ หลากลางสนามเลยครับ
Spin, spin.
Let's go, baby.
แซคเทเลอร์ head coach ของเบงกอลพยายามจะเสี่ยงตั้งแต่ drive แรกนะครับ เล่น down ที่ สี่ แต่ก็ไม่สำเร็จ
All right, we should be good here.
แรมส์มีโอกาสได้บอลในระยะ ที่
Odell, get down in there.
Looking for Odell Beckham Junior He high points the
มี โอกาสเข้าไปทำคะแนนได้แล้ว ลูก นี้ครับแมทธิวสแตฟฟอร์ดขว้างให้กับ
touchdown, O B J.
โอ บี เจ โอเดลเบคแฮมจูเนียร์ระยะสิบเจ็ดหลา
Of the Super Bowl.
ใน down ที่
Defense wins championships, huh?
สามต้องการ สาม หลา นะครับ
Having a great quarterback definitely helps.
หลังจากที่เบงกอล
O B J out the right side, working against Mike Hilton, brings it in
เสี่ยง เล่น down ที่สี่ ไม่ สำเร็จ แรมส์ได้ บอลบุกในตำแหน่งที่ดีแล้วทำสกอร์แรกของเกมไปได้ก่อน
for the go-ahead.
จาก touchdown ของโอเดลเบคแฮมจูเนียร์
Great job. Good job. Nice job.
แรมส์ขึ้นนำเจ็ดต่อศูนย์นะครับใน quarter แรก
Hey. Hey, you can feel the difference.
เรียกได้ว่า drive แรกน่ะตันก็จริงแต่ว่าพอมีโอกาสได้บอลบุกในตำแหน่งที่ดี
Man, that's awesome.
แรมส์
Hey, where'd that ball hit you?
โดยแมทธิวสแตฟฟอร์ดไม่พลาดครับ
Good? Good spot? Just kind of right out. I mean, Eli used to throw it a little like. No, I just couldn't see it.
โอ บี เจ จากบราวน์สมาอยู่กับแรมส์รับ touchdown แรกใน SUPERBOWL ครั้งที่ ห้าสิบหก
To keep it close, Cincinnati's offense needed to get back to basics.
มาถึงคิวของเบงกอลส์อีกครั้งหนึ่ง ต้องพยายามทำสกอร์ไล่แล้วครับ เมื่อต้องการสกอร์ต้องการ big play ไม่ต้องไปมองหาที่ไหนไกลครับ มองหา จามาเชส
Burrow back to throw. Wants to float it high and deep for Chase.
ปีก rookie ขวัญใจคู่ใจของทางโจเบโรและลูกนี้ขว้างยาวครับ
twenty, reaches out, comes down with the ball.
รับมือเดียวเลยครับจามาเชส
Yard line. A spectacular fingertip catch.
Who is that? Who is on here?
สุดยอดครับ play นี้ สี่ สิบหกหลานะ
Bengals settled for a twenty-nine yard field goal try.
ครับ แต่ไม่สามารถเข้า end zone ได้จบได้แค่ field goal เท่านั้น
The Rams get in the red zone. They punch it in for a touchdown.
อีแวนแม็กเฟียสันลงมาเตะ
Give the Bengals an opportunity in the red zone. They settle for the field goal.
field goal ทำให้เบงกอลส์ไล่ขึ้นมาเป็น สามต่อเจ็ด เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เกมบุกของเบงกอลส์ทำได้ดีนะครับ แต่ว่าจบด้วย touchdown ไม่ได้ ได้แค่ สาม คะแนนเท่านั้น
Take me home, boy. Yep, let's go. A lot of ball.
สแตฟฟอร์ดยังเหลือบอกว่าเหลือเวลาอีกเยอะครับ เกมมันเพิ่งอยู่ในช่วงแรกเท่านั้น
Rams have it. Third down, eleven yards to go.
But here it is. It's time. This is why you got Matthew Stafford for those third
มาถึง down ที่ สาม ครับ สิบเอ็ด หลาที่เส้น ยี่สิบสี่ หน้าบ้านตัวเอง
Stafford
สแตฟฟอร์ดมองหาโอเดลเบคแฮมจูเนียร์ลูกนี้ ฟางให้แล้ว โอ บี เจ รับได้ไปต่อถึงเส้น สี่สิบเอ็ด ของเบงกอลครับ play นี้ได้ไป สามสิบห้า หลา จาก down ที่ สาม ต้องการ สิบเอ็ด หลาเปลี่ยนเป็น down ที่ หนึ่ง ได้สำเร็จ
Make sure your cup is full.
วีคเอนครับศิลปินชื่อดังมาดูด้วยนะครับ แล้วจาก drive นี้ครับ สุดท้ายแล้วแมทธิวสแตฟฟอร์ดคว้าให้กับคูเปอร์คัพ สิบเอ็ด หลาเป็น touchdown ทำให้แรมส์ขึ้นนำ สิบสาม ต่อ สาม เพราะว่าเตะ extra point ไม่เข้านะครับ จังหวะจะเตะเนี่ยไปตั้งบอลไม่ดีก็เลย ไม่ได้เตะไป นำ สิบ คะแนนครับ แรม สิบสาม ต่อ สาม โอเดลเบคแฮมจูเนียร์กับคูเปอร์คัพ สร้างความเสียหายให้กับทีมรับของเบงกอลส์ได้อย่างต่อเนื่อง โจเบโรมาแนะนำตัวกับอีริกเวดเดลครับ เวดเดลนี่รุ่นใหญ่แล้วนะครับ เลิกเล่นไป สอง ปี โดนตามกลับมาพาทีมเข้า SUPERBOWL ได้สำเร็จครับเวดเดล
Shotgun snap to Burrow.
โรมีเวลาคว้าให้กับจามาเชส
Will be another Bengals first down.
รับแล้วได้ down ที่ หนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง เกมมาถึง
And the Bengals are going to take it into the red zone.
quarter ที่ สอง นะครับ เข้ามาใน red zone อีกแล้วครับเบงกอลแต่จะจบด้วย touchdown ได้หรือเปล่า โจมิกสันรับบอลทำท่าเหมือนจะวิ่งแต่ลูกนี้กระโดดครับขว้าง เข้า end zone เป็น trick play นะครับ แฟนด้านหลังถึงกับยืนขึ้นเลย แล้วก็ ลูกนี้ทีฮิกกินส์รับ touchdown ใน end zone ระยะ หก หลานะครับ
Everybody, they think it's going to be a sweep.
นึกว่าจะเป็นแผนวิ่ง
By the time
แต่โจมิกสันขว้างให้กับทีฮิกกินส์เป็น touchdown ทำให้เบงกอลส์ครับ ไล่ขึ้นมาเป็น สิบ ต่อ สิบสาม คะแนน มีทีเด็ดเหมือนกันครับซินซินนาติเบงกอล
And he can pass.
Here we go. Right back down the field here, buddy.
นำสามคะแนนนะครับแรมชอนแม็กเวย์บอกให้ลูกทีม เอาอีกสักสกอร์หนึ่ง
It's all bull. Just keep plug, plugging away, one play at a time.
As the first half wound down, the Rams led by three.
ครึ่งแรก
Their number three
เวลา
was on his way to
น้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ
performance.
โอเดลเบคแฮมจูเนียร์ฟอร์มดีเลยครับ ในเกมนี้รับจังหวะสำคัญสำคัญ แต่ว่าจังหวะนี้เกิดขึ้นครับ
J goes down.
โอเดลเบคแฮมจูเนียร์ทิ้งตัว ลงไป เหมือนกับจะเจ็บเข่าซ้าย
Oh, what a scary reaction that is from Odell Beckham Junior
Is that his knee?
จับไปที่เข่าซ้ายนะครับชอนแม็กเวย์ถึงกับต้องเดิน ลงไปดู
Non-contact, I think before it.
thirteen ten Rams and their star receiver on the turf here at SoFi Stadium.
เป็น non-contact นะครับจังหวะนี้ ไม่มีใคร โดนตัวเลย
No.
ล้มลงไปเอง
That's the knee hurt last year.
แล้วก็สรุปแล้วครับ จังหวะนี้โอเดลเบค
Odell Beckham tore his A C L and missed the rest of the game.
แฮมจูเนียร์ เอ็นหัวเข่าซ้ายฉีกนะครับ กลับลงมาเล่นไม่ได้อีกแล้ว
Four plays later, the Rams missed a chance to add to their lead.
สี่ play ต่อมาครับแรมส์มีโอกาสที่จะ
Third down and fourteen. Stafford from the
ขว้างลูกนี้
looking, scrambling left, squares his shoulder,
scramble มาทางด้านซ้าย down ที่สามต้องการสิบสี่ หลาชี้
fires toward the end zone.
เข้า end zone แล้วลูกนี้สแตฟฟอร์ดขว้างไป ปรากฏว่าโดน intercept ครับ
It is picked off by Jessie Bates.
เจสซี่เบส intercept ได้
twenty as they
เบงกอลส์ได้บอลกลับมาแรมส์ไม่ได้สกอร์เพิ่มเหลืออีกสองนาทีในครึ่งแรก
Stafford, who
turnover แรกของเกมมาแล้วครับแรมส์นำเบงกอลส์อยู่ สิบสามต่อ สิบ คะแนน
Hey, let's not forget to enjoy it, huh? Let's not forget to enjoy this.
สแตฟฟอร์ดเดินมาบอกเพื่อนๆบอกว่าเหลืออีกครึ่งหนึ่ง
Wasn't much for L A to
เล่นเต็มที่แต่ว่าอย่าลืม enjoy ด้วยนะครับ
second half.
หลายๆคนคงจะ enjoy ไปจาก Half Time Show แล้ว ครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นเบงกอลส์บุกก่อนครับ แล้วก็เบอร์โรมีเวลาลูกนี้ขยับเข้ามาใน pocket แล้วก็ขว้างกับทีฮิกกินส์ครับ ลูกนี้รับทีเดียวเป็น touchdown ไปเลยครับ drive นี้ play เดียว
How about giving the Bengals lead?
เบงกอลแซงขึ้นนำเฉยเลยครับทีฮิกกินส์วิ่งออกไปจังหวะนี้จะเล่นแรมซี่ตามประกบ
Jalen
แต่ว่าจังหวะนี้ครับแรมซี่เสียหลักล้มลงไปไม่มีใครตามทีฮิกกินส์ทันเป็น touchdown ของซินซินนาติเบงกอลครับพลิกขึ้นนำแล้ว สิบเจ็ดต่อ สิบสาม คะแนน
You told him on Tuesday, if that guy's running with you, I'm just
จังหวะนี้ถ้าใครดูภาพช้า
Stafford in the shotgun.
ทีฮิกกินส์ไปดึงหน้ากากเจเลนแรมซี่ล้มลงนะครับ
Stafford throws over the middle, and it is
แรมส์บุก กลับ และจังหวะนี้บอลโดนปัดและก็ intercept ครับสแตฟฟอร์ดเสีย turnover ที่สอง intercept ที่สองในเกมนี้
Chidobe Awuzie on the deflection.
ชีเดเบอาวูซีเอครับจังหวะนี้บอลมันกระชอกมาและเข้ามือพอดี
Bengals have the lead thirty-two.
ก็ให้กับโคโรเนกนะครับแต่ว่ารับแล้วมันกระชอก
You can do about that one, brother. Yeah, yeah,
เบงกอลส์ได้บอลกลับไปแล้วก็อยู่ในระยะ
yeah. I couldn't hold it any longer.
ที่ดีเลยครับเส้นสามสิบเอ็ด
Couldn't hold any longer. I tried to put it down to be safe, but
แต่เบงกอลส์ก็ทำอะไรมาก
McPherson's kick lofted, and it is good.
ไม่ได้นะครับ
Yes.
บุก
And the Bengals have scored seventeen straight.
ไม่ ขึ้นแล้วก็ ทำได้แค่ field goal เท่านั้น บวกอีก สาม คะแนนทำให้เบงกอลส์ขึ้นนำ ยี่สิบต่อ สิบสาม นำหนึ่ง touchdown เต็มๆ
The Rams answered with a field goal, but the real question
แรมส์บุก ขึ้นมา
was how they'd stop Joe Burrow.
drive ต่อมาได้แค่ field goal เท่านั้นนะครับ ไล่มาเป็น สิบหก ต่อ ยี่สิบ
Climb in the pocket if you have to. You know, forty's just getting off the ball.
เรียกได้ว่าในช่วงต้นครึ่งหลังนี้ทำสกอร์กันอย่างรวดเร็วนะครับ
Hey, Vaughn.
โจเบอโรมาแนะนำตัว
Nice to meet you, brother.
กับวอนมิลเลอร์
It's never too late for introduction.
แต่วอนมิลเลอร์ก็ต้องการแนะนำตัว กับโจเบอโรเหมือนกันแต่แน่นอนไม่ใช่ด้วยการจับมือแน่ๆ
Up close and personal.
การแนะนำตัวของวอนมิลเลอร์กับโจเบอโรคืออย่างนี้ครับ เข้าไปอัดโจเบอโรเข้าไป sack โจเบอโรครึ่งหลังทีมรับของแรมนะกดดันโจเบอโรได้อย่างต่อเนื่อง
Burrow in the backfield for seven sacks,
ทั้งเกมเลย โจเบอโร
a Super Bowl record.
โดนไปเจ็ด sack นะครับ มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ SUPERBOWL
Now we're coming to life. Now we're coming to life.
ทีมรับทำหน้าที่ได้ เป็นอย่างดีเลยครับ
Third down nine.
ในช่วงหลังจากที่
Pocket crumbling.
เบงกอลส์นำอยู่ ยี่สิบต่อ สิบหก นะครับ แล้วจังหวะนี้เบอโรโดนอัดเจ็บเข่า ขวา
Right knee is not Joe Burrow's surgically repaired knee, but it's the one that's given him trouble this year, and it got twisted awkwardly on that sack.
Right.
ไม่ใช่เข่าที่เคยเจ็บนะครับ เข่าที่เคยเอ็นขาดนะเข่าซ้าย
Yeah, I'm fine.
พยายามจะ
Let's go! Don't let up!
สลัดอาการบาดเจ็บนะครับ
Hey, let's get the offense down here real quick. Come here down here. Come here, guys. Come here. It's a four-point game.
ทีม บุก
We just need one drive.
ของแรมส์มีโอกาสกลับลงมาอีก
Be in the moment.
ครั้งหนึ่ง
One play at a time.
ชอนแม็กเวย์บอกว่าเรา
Believe it,
ตามอยู่สี่แต้ม
and you'll be world champs.
เรา ขอ drive นี้ drive เดียว touchdown เดียว
Believe it. Let's find it right here in our
ให้มั่นใจในตัวเองครับ
gut. Go get this done.
และพวกเราจะคว้าแชมป์ได้ สแตฟฟอร์ดเดินมา
Hey, one drive now. Let's go.
คุยกับทาง
This looks like fourth down.
คูเปอร์คัพ drive นี้ต้องมาเล่น down สี่ครับ ใน set of down แรกเลย
Sean McVay's life right here.
ที่เส้น สามสิบ หน้าบ้านตัวเองนะครับ ถ้าเบงกอลส์หยุด play นี้ได้ พวกเขาจะถึง ชนะ
This could be the game.
สแตฟฟอร์ดยื่นบอลให้กับคูเปอร์คัพ
It's a jet sweep out the right side.
jet sweep มาครับ จังหวะนี้ cut เข้ามาด้านในแล้วได้หนึ่งหลาที่ต้องการไป drive เดินต่อ จากนั้นแมทธิวสแตฟฟอร์ดแทบจะไม่มองหาใครเลยครับ เล็งไปที่คูเปอร์คัพคนเดียว
Cincinnati thirty,
ถึงเวลา
inside the twenty.
ต้องมองหา playmaker แมทธิวสแตฟฟอร์ดขว้าง no look pass ให้กับคูเปอร์คัพได้ ยี่สิบสอง หลา แล้วก็จังหวะนี้คว้าให้กับคัพอีกครั้งหนึ่ง
It's third and goal.
ในจังหวะ down ที่สามครับ third and goal
Middle and batted down.
โดนปัดเอาไว้ได้จังหวะนี้แต่ปรากฏว่ามีธงลงมาครับ
Flag on that?
วิลสันถึงกับงงเลย เป็นธงในจังหวะ holding นะครับ ดูกันอีกที holding ยังไง
Wilson, it's a new set of down.
ดูกันชัดๆตัดสินกันเองครับลูกนี้ ผู้ตัดสินโยนธง holding เป็น down ที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งสแตฟฟอร์ดจังหวะนี้ roll ขวาขว้างเข้า end zone ให้กับคูเปอร์คัพจังหวะนี้รับได้โดนอัด
It's caught by Cooper Kupp.
ไปที่หมวกเป็น touchdown แต่ว่ามีธง
Takes a shot to the helmet.
The Bengals' personal foul was offset by a Rams holding call.
แน่นอน ธง หนึ่งธง เป็นของเบง กอลในจังหวะที่วอนเบลอัดไปที่หมวกของคูเปอร์คัพแต่ว่าแรมส์เองก็ฟาวเหมือนกัน
The score was nullified.
The most important question.
จากจังหวะ holding นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นออฟเซตกันไป
All right, Matthew, you ready for this? This is gonna be your game winner right here, buddy.
play นี้ต้องมาเล่นกันใหม่นะครับ
Tell Cooper to go to the outside location here, Matthew.
ชอนแม็กเวย์ บอก
Hey, let's go, man. This is to win the Super Bowl.
แมทธิวสแตฟฟอร์ดผ่านทางวิทยุบอ
Let's go.
กว่า
Second down and goal from the one as the Rams look for a go-ahead touchdown.
play นี้ เราจะเอาชนะ บอกคูเปอร์คัพให้ออกไปด้านนอก play นี้คือ play ตัดสินเกมคูเปอร์คัพ เข้ามาด้านในก่อนและลูกนี้สแตฟฟอร์ดขว้าง
Throws the fake, back shoulder.
back shoulder เข้ามือของคูเปอร์คัพเป็น touchdown ครับอีไลแอปเปิลที่ประกบอยู่ปัดไม่ได้
I love you, man. Whatever happens, I love you. That's a big
touchdown นี้ทำให้แรมส์ขึ้นนำ ยี่สิบสามต่อ ยี่สิบ ในช่วงท้ายเกม เหลือเวลา หนึ่ง นาที ยี่สิบห้า วินาทีให้กับเบงกอลตอบโต้กลับ
Nine yards.
touchdown ที่ สาม ของสแตฟฟอร์ดในเกมนี้
Great job.
คูเปอร์คัพรับ touchdown ที่ สอง
You are such a baller.
แรมส์ขึ้นนำในช่วงท้ายเกม ยี่สิบสาม ต่อ ยี่สิบ
You are a bad man.
Let's go!
You a bad
โอเดลเบคแฮมจูเนียร์เข้ามาดีใจด้วยครับซูเปอร์คู เปอร์คู
I told you like eight months ago, you got two minutes to go to win the Super Bowl.
เปอร์คัพ
You know.
โจเบโรยังดูเยือกเย็นอยู่ครับ
What else? What
สองเวลานอกขณะที่ชอนแม็กเวย์มาปลุกใจทีมรับบ้าง
Let's go! Let's go! Hey, Aaron, this is the moment.
บอกอารอนโดนัลเลย นี่คือ moment ครับ ต้องเอาให้ได้ครับ ต้องหยุดให้ได้ drive ของเบ งกอล
Burrow's quick pass, chase with a catch.
เริ่ม ที่การไขว้กับจามาเชส รับแล้วทำระยะได้เยอะเลย
The Bengals were getting in range for a game-tying field goal.
จากนั้นมาได้ อีกเก้าหลา
With the Super Bowl on the line
ใน down แรก
and some of sports' greatest champions there to witness it.
สเตฟเคอรีเลอบรอนเจมส์
Another all-time great.
แต่หนึ่งหลานั้น
Aaron Donald hangs on for no gain.
เบงกอลพยายามสองครั้งต่อมาไม่ได้ จนเป็น down ที่สี่ต้องการหนึ่งหลา แม็กเวย์บอกเลยว่านี่เพื่อแชมป์โลกเพื่อตำแหน่งแชมป์ SUPERBOWL
Football god
แล้วเขารู้เลยว่าถึงคิวของอารอนโดนัลแล้ว ผู้เล่นทีมรับที่ยอดเยี่ยมที่สุดในสนาม
Can he do it?
down ที่สี่หนึ่งหลา เบงกอลจะขว้างโดนัลหลุดเข้ามา ล็อกตัวเบอร์โรไว้ได้ เบอร์โรพยายามขว้างไปแต่ว่าซามาเช่พีรายรับไม่ได้ เป็น turnover on down ครับจังหวะนี้ อารอนโดนัลหยุดเบงกอลส์เอาไว้ได้ แล้วช่วงเวลาที่เหลือ แรมส์แค่ลงมาคุกเข่าเท่านั้น แมทธิว สตัฟฟอร์ด คว้าแชมป์ SUPERBOWL ได้สำเร็จ หลังจากมาอยู่กับแรมส์เพียงแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้น ชอนแม็กเวย์ทำสำเร็จหลังจากที่พลาดมาในฤดูกาล สองพันสิบแปด ที่พาทีมเข้า SUPERBOWL แล้วพ่ายต่อนิวอิงแลนด์เพทริออตส์ไป นี่ครับจังหวะนี้ดูกันอีกทีครับ
Back to win it twenty-three to twenty.
ช็อตนี้เนี่ย
But the Bengals were not able to protect
ถ้าโจเบอร์โรมีเวลาอีก นิดหนึ่ง
Joe Burrow or a fourth quarter lead.
จะมา เชสสลัดหลุดการประกบของเจเรนแรมซี่ไปแล้วนะครับ แต่ว่าอารอนโดนัลเข้าไปอัดโจเบอร์โรได้ก่อน อารอนโดนัลได้แชมป์สักทีครับรอมานานได้แต่รางวัลส่วนตัวนะครับได้แต่รางวัลผู้เล่นทีมรับยอดเยี่ยมรางวัล All Pro รางวัล Pro Bowl แต่ไม่เคยได้แหวน แอนดรูว์วิทเวิร์ดได้แหวนสักทีครับ ผู้เล่นแนวบุกวัย สี่สิบ ปีที่หลายคนบอกว่าแก่เกินไปแล้วผ่านจุดสูงสุดไปแล้วควรจะต้องเลิกเล่นไปแล้ว สุดท้ายแล้วชอนแม็กเวย์ได้เกเตเรดบาร์นะครับ โดนเทเกเตเรดใส่หลังจากที่พาทีมคว้าชัยชนะได้
Unbelievable, man. I love you.
เป็นปีที่แรมส์เนี่ยทุ่มสุดตัวนะครับตั้งแต่เทรดเอาแมทธิวสแตฟฟอร์ดมาเทรดเอาวอนมิลเลอร์มาไปเซ็นสัญญาโอเดลเบคแฮมจูเนียร์มา ทำทุกอย่างแล้วจริงๆ all in และแรมส์ทำได้สำเร็จครับ อารอนโดนัลได้แชมป์จนได้
That's unbelievable, man. Unbelievable. You were so great. I loved it, man.
ความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมครับ แอนดรูว์วิทเวิร์ดจะเลิกจะเลิกยังไม่ยอมเลิกและสุดท้ายคว้าแหวนจนได้
Take it in, man. Take it in.
อารอนโดนัลบอกเลยบอกว่า ดื่มด่ำบรรยากาศนี้ให้เต็มที่ครับร้องไห้เลยครับโดนัล สำเร็จสักทีขณะที่ผู้แพ้โจเบอโร นี่
It may feel like a world of difference
เป็นเพียงฤดูกาลเต็มๆฤดูกาลแรกของเขานะครับ
between runner-up and world champ.
เขาพาทีมเข้า SUPERBOWL ได้แต่ใน
In the end,
ที่สุด
there's a fine line between heartbreak
ไม่ได้แชมป์แต่ยังมีเวลาเหลืออีกมากมายสำหรับโจเบอโร
and
ปีนี้เป็นปีของ Los Angeles Rams ครับ ทุ่มทุนเต็มที่ ทุ่มทุกอย่างเต็มที่และที่สุดคว้าแชมป์จนได้ แน่นอนความยินดีนี้ เป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ ผ่านอะไรมามากมายสำหรับแรม โดยเฉพาะแมทธิว สแตฟฟอร์ด ถ้าไม่นับฤดูกาลนี้ ช่วงเวลาที่เขาอยู่กับ Detroit Lions นี่ ยากลำบากมาก แวนเจฟเฟอร์สันเพิ่งมารู้ข่าวว่าภรรยาของเขากำลังจะคลอดลูกอีกคนหนึ่งครับ ต้องรีบไปโรงพยาบาลนะครับ ไปอยู่กับภรรยาที่กำลังจะคลอดบุตรอีกคนหนึ่ง
I couldn't look. I didn't. I didn't know either. Could not walk.
ถึงช่วงเวลาที่รับ trophy Lombardi Trophy กัน ใครจะได้ SUPERBOWL เอ็ม วี พี
Oh, God. Oh, I appreciate you so much, man.
เหลือเชื่อเหลือเกินครับ ความรู้สึกแบบนี้
Pleasure getting to know you. No doubt.
รอมานานครับ แมทธิว สแตฟฟอร์ด ลอสแอนเจลิสแรมส์เป็นแชมป์ SUPERBOWL ครั้งที่ ห้าสิบหก สแตฟฟอร์ดได้แหวนวงแรก ชอนแม็กเวย์ทำสำเร็จ แอนดรูว์วิทเวิร์ดเอาชนะทีมที่ draft เขาเข้ามา วอนมิลเลอร์ได้แชมป์อีกครั้งหนึ่ง คูเปอร์คัพได้ SUPERBOWL เอ็ม วี พี และนั่นคือทั้งหมดของ เอ็น เอฟ แอล ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ วันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ฤดูกาลหน้า สวัสดีครับ
Sleep on that.
This N F L Films production is a presentation of N F L Network.